วันนี้นะคะยังไม่หมดนะคะพี่ขายังมีพ่วงแม่ลูกอีกคันนึงนะคะ มาให้ชมกันคันนี้นะคะ เก็บงานมาสวยทั้งคันค่ะพี่ขานี่เลยนะคะ เป็น Isuzu นะคะ FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ปี หกหนึ่ง นะคะ ทั้งแม่และลูกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็น สิบล้อดั้มนะคะ ข้างหลังก็เป็นหางดั้มนะคะ พี่ขามาจากอู่ เอส เค ที นะคะพี่ขา นี่เลยนะคะ พี่เก็บงานสีมาให้แล้วนะคะ พี่ขาทั้งคัน ติดกระจกนาซาให้แล้วด้วยนะคะ พี่ขานี่เป็นโครเมียมรอบคันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ ขาดั้มนะคะเป็นขาตั๊กแตนนะคะ พี่ขานี่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีคัสซีเก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ขาสวยๆเลยนะยางนี่นี่นี่มาให้ดูยางกันก่อนนะคะ ว่ายางนะคะเต็มทุกเส้นเลยจริง ๆนะคะ นี่ร่องลึกๆเลยนะคะ พี่สี่ล้อกระทะเก็บมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ หางดั้มนะคะ พี่ขาหางดั้มก็เป็นหางดั้มสามเพลาเช่นกันนะคะ นี่เลยนะคะ ปีหกหนึ่งเหมือนกันนะคะ พี่มาคู่กันสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูนะคะ ภายในว่ามันสวยแค่ไหนไป เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขาวสะอาดตาแบบนี้นะคะ เก็บสีมาให้แล้วสวยๆเลยจ้า ค่ะ และหางดั้มอันนี้นะคะ ก็เป็นของ อู่ เอส เค ที นะคะ ปี หกหนึ่ง เช่นกันค่ะ ขาหลังก็เป็นขาตั๊กแตนเก็บสีคัสซีให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย ใครที่กำลังมองหาตามหาอยู่นะคะ หนูแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้ไปถือว่าเหมือนได้รถใหม่ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ แบบใหม่จริงนะคะพี่ และถ้าใครที่ต้องการขนหินขนดินขนทราย หรือว่าขนงานเกษตรนะคะ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ พี่ขา มาเดี๋ยวดูภายในของหางดั้มกันค่ะ นี่เลยนะคะ หางดั้มนี่ สภาพนะคะ เก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อยสภาพดีเวอร์เนี่ยเหมาะกับราคาจริงๆสำหรับพี่คนไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากมาลองขับลองจับ หรือว่าเข้ามาดูนะคะของจริงนะคะอยู่ที่ เค ยู เอ็ม นะคะจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนราคาพ่วงแม่ลูกคันนี้นะคะ หนูเปิดราคาสุดพิเศษให้กับลูกค้าสุดพิเศษของหนูไปเลยนะคะ ราคาเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ และถ้ามาจองกับเราที่หน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลย แล้วก็จะแถมเสื้อแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ เสื้อสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ รถบรรทุกมือสองก็ เค ยู เอ็ม ค่ะ